เอาไปสกัดไว้ การบักแล้วครับผม บอลนุ่มมา โดนบอลไป เทียนไปแล้วก็มง เดี๋ยวเรามาช่วยครับโซดาจิ้มเยียไป เดี๋ยวบังไว้แล้วก็เตะขึ้นหน้ามาเอาเท้าที่ ไปเองครับ โอ้ให้ออเดโอซัด ออเดโอไปเราก็ตั้งเราก็ยิง โอ้สบายลูกเดียว 1-0ครับผม โอเคทีเข้า ไปแต่ออเดโอ ที ไหนครับบอลไหลมาดูมาครับทีขยับได้ ทียิงซ้ายแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับผม บอลเปิดมา โอ้ครับภูผาเซตอยู่ ขอโทษทีครับกล้องเบลอร์เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมปรับ นะครับกดตัดโฟกัสใหม่ โอเค แอมมือตัดโฟกัสแล้ว เป็นลูกเปิดมือครับ เดี๋ยวส่งมาให้โซดาส่งกลับไปจังหวะเดียว ขึ้นไปที่ออดิโอ โอเคครับ ให้พี่เตรียม เตะบอลเราค้างไปครับ มันเจอมาครับ
โซดาลองดินั่นแหละแค่นั้นเลยอย่าพูด
พี่เจียจะไปลงสั้นอยู่เดี๋ยวลงมาช่วยเคลียร์บอลขึ้นหน้ามาโต
อย่าพูด
ยิงไปเข้าไปถอยเข้าไป โอเคครับให้พี่เจียเดินต่อครับ โซดาเคลียร์มาได้โอเค
ได้แล้ว
มันเจมา
เก็บ
เราเก็บ ไปต่อครับกระโต เตะเปิดไปแล้วก็ โอ้ยมาสอง
โดนมง
โอเคลุกครับ เตะไปครับ ไปสวยครับ โอเชียนไป เชียน โดนนะลานาคิดเจนเก็บเล่นได้ครับยกบอลมาครับ ตัดแล้วก็ แตะลบแล้วก็ ไปแล้วครับ ครับโอ้ ออกบังกันครับโอเชียนมาช่วยครับ
ปุ่ม ปุ่มพอดี ถ้าเล่นเกมนี่กดย่ำเลยไปเยอะ
แล้วก็ออกมาแล้วส่งน้ำมันลงไป อันนาเตะไปแล้วก็ดูครับปันปันเอิญแล้วบอลนี้เคลียร์ออกไปโซดา เยี่ยมมากนิวตันยกบอลออกมาครับ โอริโอเข้า น้ำมันเข้ามาบอล ไม่ได้โอเค ล้านนาที่เจียได้ครับ
เลย
ไม่ใช่
เลย
เอาตามมาก็ได้บอลลุกไปที่ โอเชียนไปต่อ
โอ้โอ้โอ้ มีไปเล่นซ้าย
เล่นซ้ายครับตรง เตอร์ลงไปแทนโอริโอ ไปเตอร์แทนกลางครับ บอลลุกมา นิวตันยกบอลไป สีไปสตาร์พาวเวอร์ได้ช่วย นิวตันยกบอลไปแล้วก็โอเชียนได้นะลูกนี้ ไม่ได้ บอลไหลมา
ยืนยืนตั้มยืนต่ำต่ำเออยืนตั้มยืนต่ำต่ำ
เตอร์ตามต่อ
นั่นแหละลูกโอเค
บอลลุกไปที่โซดาโซดาตามต่อครับนิวตันลงไปลองแล้วก็
ไปน้ำโมน้ำโมแอนล้ำเลยลูก
บอลบังไป เดี๋ยว บอลเตะไป บอลลานาเก็บบอลได้ครับติเตอร์ตามต่อครับบอลไหลมาโซดาเก็บบอลยังไม่เข้าครับ ลานาเก็บบอล บอลหลุดมาแล้วก็ลานาดึงบอลไปนิวตัน เกี่ยวมา บอลดูไป เหมือนนิดนึง เตะไปโอเชียนบอลลงแล้วก็ที่ไม่ถึงครับไม่ทันบอลไปเข้าสนามในคิดเจียถึงจังหวะกันวันทูครับแล้วก็เตะติดกันเองครับแล้วก็นี่ตันเคลียร์บอลออกมาโอเชียน ไหนผู้รักษาประตูขอเก็บเล่นอยู่
เตอร์ต่ำต่ำลูกอ่านตัดไอเตอร์ต่ำต่ำอ่านตัดอ่านเกมเอาเออนั่นแหละอ่านเกมเอาเออนั่นแหละโอเคไปแล้ว
นาคิดเจียเตะติดตาข่ายครับผม ลงทุนครับ บอลขึ้นไป โอซาเขี่ยโยนออกมา โอเชียนตามต่อ ลานนาคริสเตียนเตะตามมาครับนิวตันยันไว้
ฟันเลยลูก
เสียบอลยกบอลไป ก่อนแล้วก็โยนไป ที่ผู้รักษาประตูผู้ขา มาเตะหัวไปลานนาคริสเตียนเอาบอลลงครับปีเตอร์
อย่าพวดเตอร์
เดี๋ยวบอลมาแฮนด์บอล ลูกฟรีคิกครับ
นั่นแหละโอเชียนตรงนั้นแหละลูกโอเชียนอยากเข้าไปชิดมากๆแต่มันจะฟาวนั่นแหละตรงนั้นแหละ
นะโมเตะไป เรียบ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  ไป 80% พอครับ ครับ โมทุ่ม บอลช่วยไป บอลหลุดมาโยดที่ไปครับต้องลงไปช่วยร้องครับ ไป
ปวดตลอดเลย
แล้วก็โอ้ เฮ้ย ทางลานาคริสเตียนเตะส่งทางฝั่งขวาแต่ไม่มีใครครับ ไปเลยครับ
ดูกลางเดี๋ยวตัวเราอ่ะ
ตัวผู้เล่นครับส่ง นนท์และเก็บบ้านลงไปยืนคู่กัน แหวนนิวตันและโซดาให้พักก่อนครับผม ดี สายมาให้ปีเตอร์ ช่วย โอเคโมครับโม ไปต่อ ไปต่อ บอลทุ่มครับ บอล มองไป ลงไปข้ามฟากไปฝั่งซ้าย บอลทุ่มของทางลานาคริสเตียนครับ เจมา ออกฝั่งซ้ายไป เปลี่ยนตัวต้นกล้าลงไปครับ ตรงต้นกล้าลงไปแทนนะโม บัตทุ่มบอลมาบอลอยู่กลางครับ
ปวดลองดีมากพี่พันอะไรถอยไปลองให้เขา พี่อ่านด้วย
เดินไล่ตีให้ครับ มาที่นนท์ให้บัตเตะเอา จังหวะนี้ นนท์ซึ่งอย่างดีครับมีสปีดถึงบอลก่อนเตะลากขึ้นไปเองแล้วก็ กลางมาปีเตอร์ครับ นี่ครับเปลี่ยนลงไป ตัวยูโก้ลงไปแทนโอเชียนครับ ส่งไปที่แบ็คซ้ายครับทำนั้นเปลี่ยน
บัวอย่าบัว ทางลึกดิ
เปิดมาครับ โก้ เอามา บอลติดไป ครับ ทีมบอลเดียวไว้มาฮิโก้ไม่ใช่ต้นกล้าครับต้นกล้า โก้ไปไม่ได้ครับทีช่วยเก็บต่อบอลล้มตีเอาไป นอนบังไว้ นอนดูบอลนะ แล้วก็ผมพัดช่วย ขึ้นมาแทนครับ มาติดเตะขึ้นมาฮิโก้เข้าต่อบอลตกเขาที่ แต่เข้ามาบอลมาหลุดมาที่โก้ โก้ บอลลงเข้าไปครับ บอล ฟรีคิกของทางสตาร์พาวเวอร์ครับ
พยายามเล่นเกมรับจากรับไปหา
ตัวรับหน้าที่ยิงฟรีคิกครับ ไป เตรียมจับบอลบอลขึ้น โดนตะข่ายครับ บอลลงไปแทนทีครับ
เกมรับต้นกล้าเกมรับต้นกล้าเกมรับ ลองต่ำๆเอาเป็นพัดลองต่ำ
ครับ เรามาจับกัน มันจะเตะเคลียร์เข้ากลางมา นะเตะเตรียมเตะส่งไปไม่มีใครแล้วออกหลังไปครับผม เตะกุนซื้อลงไปเป็นผู้รักษาประตูเลยครับ กุนซื้อเตะโด่งไปยาวๆจากเข้ามาเก็บบอล จาก แล้วไป
ไปลอง
เราลงมาช่วยเก็บครับส่งให้ เคเจ็บครับช่วยรอเขาไม่ได้ครับยังไม่ขาด เตะไม้โดนหัวลานากิเตีย ถอยเข้าไปบังไว้ตัวใหญ่กว่า ส่งให้นำเกียร์ออกมา
โอ้ยได้
ฮิวโก้ปีเตอร์เติมขึ้นมา ต้นกาต่อต้นกาไม่ได้บอลโดนยกมาบอลตัวสูงกว่าบอลเติมไปแล้วก็นน ตัวกลับมาแล้วนายคิดเตะไปแล้วบอลลง
หัวนะอย่าหัวนะ บอลเกมรับลูก
ต้นกาลงมาช่วยครับผม เฮ้ยใส่มิวครับ ดีมากคนเซฟ
ช่วยกัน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 
ต้นกา เตะครับเตะยังไม่จบ ต้นกา เข้าในมา บอลเล่นไป คริสเตียนยังบุกต่อเนื่อง บอลเดินต่อครับ ไฟรอครับแล้ว ลาหน้า อยู่รอเก็บอยู่ ครับเป็นบอลทุ่มของสตาร์พาวเวอร์ อะไรประมาณ5 นาที บอลเริ่มมา แล้วเตะไปติดอยู่ ก็เตะไปแล้วก็ เตะมา และออกข้างไป ครับไม่เสียครับไฟหรือเปล่า ตอนนี้ครับโทษที โอเค นี้เราเคยได้แชมป์ครั้งสุดท้ายตอน U10 ปีก่อนครับ ปีทุ่มแต่ฝนตกก่อนตกด้วย เลยแข่งไม่จบแต่เราชนะไป ครับบอลเตะติดอยู่ ปีเตอร์เดินต่อบอลขึ้นมา แล้วก็โอ้ดีมากเลยต้นกาตี บอล ชุลมุนกันอยู่ครับแล้วก็ นนจิ้มมาฮิวโก้ไปต่อบอลเติมไปร้านอาทิตย์เตียน แล้วก็ต้นกาเทียบอลยังไม่จบโอเค ต้องเกมรับหนักๆครับผม ฮิวโก้เข้ามา ฮิวโก้ แล้วก็ โอ้ยเรียบร้อยครับผม นากิเตียตามมา 1-2 ครับผม ดีครับ มาครับ เตอร์หัวบอลไปแล้วก็เรียบ เตะไปครับ ครับตรงกลางแล้ว บอลเตะไป ดูครับ เริ่มมา
พรเกมรับทำไมดูแต่บอล
เตะไปไปแล้วก็ บอลเตะโตไป อย่าประมาท
ใจเย็นเดินเดินดิพร โก้โก้ โก้โก้ โก้ โก้โก้ โก้โก้เปลี่ยนตัว พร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  ไอ้พี่
เดี๋ยวเราไปครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนตัวเพื่อ พยายามยิงจุดโทษนะ เดี๋ยวมองได้ แล้วก็มีการฟาวล์ครับ ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เกมก็ เริ่ม
โดดา นโม เข้าใจไหมกัน ทุกคนโอเคนั่นแหละโซดาแล้วก็น้ำโม แล้วก็ไอ้ โซดา
ยานโมออริโอครับ3คนแรก ดูว่านโมจะแก้มือจาก ในป่ะ นะ อย่างนี้ต้องผ่านไปให้ได้ครับผมผ่านมาแล้วก็ ผลต่อ
แจ้ง
ก็จะ
รอบสนาม
โอ้มาพี่เขา แต่ว่า เพื่อความตื่นเต้น
แพ้จะได้กลับก่อนไง งั้นหนาว หนาว
นี่ครับผู้รักษาประตูยิงก่อนครับ
เชียร์ล้านนา
ทางคริสเตียนลานาก็เตะ ล้านนาคริสเตียน ขึ้นนำไปก่อน1-0คนแรกครับโซดาครับ การฝึกมือชนะใจตัวเองครับ ทาง โซดา แมตช์ของสามจะลงไหม ยังไม่ค่อยแน่ใจ มั่นใจแค่ไหนครับจะเล่นนี้ วันนี้รายการนี้แทนครับ ครับ แต่จะพลาดจากเกมแมตช์ผมมาแต่ก็ แก้ตัวกันในนัดนี้ครับผม ต่อไปเลยครับ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับเกมนี้ก็ลุ้นกัน ยังใจเย็นๆใจเย็นๆ และคนสุดท้าย ออริโอครับผม
แรงเลยลูกสูง
ที่5เบอร์13ของ ลานนาคริสเตียน อันนี้ลุ้นกันนะครับรอบแชมป์เลยนะครับเนี่ย ครับพี่ชัยพัฒน์ครับผม เข้าไปครับผม เบอร์10ลานาคริสเตียน น่ารัก
มันใจ
ต่อไปครับ ฟรี น่าจะยังเดินกันครับ